สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกหม่องทุกบ่อนนะครับผม อ่ามื้อนี้ผมก็ มีภารกิจมาส่งเพื่อนอยู่ที่ ท่าอากาศสุวรรณภูมินะครับผมหรือสนามบินสุวรรณภูมินะครับเนาะ ตอนนี้ผมก็ได้ยืนอยู่ อ่า ช่องช่องที่สองนะครับผม ช่องที่สองช่องที่ที่จะไปเช็คอินนะครับผมที่เดินทางไปต่างประเทศนะครับ ครับผมสำหรับทางด้านนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับผมรถเพิ่นสิมาจอดทางด้านหน้านะครับผมก็เข้าเดินเข้ามานี่เลยครับผม เดินเข้ามาทางนี้ก็จะมีที่แพ็คกระเป๋านะครับผม แพ็คกระเป๋าแล้วก็จะมีทางด้านหน้าก็จะเป็นที่ดูเที่ยวบินนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไกลๆครับผมมองเที่ยวบินเนาะครับเนาะเดี๋ยวจะพาเดินไปเบิ่งมองข้างหน้านะครับ อันนี้ก็เป็นป้ายบอกนะครับผมผู้โดยสารขาออกแล้วก็เป็นร้านค้าร้านอาหารนะครับผม วันที่สองนี่ ผู้โดยสารเข้านะครับ อ่าชั้น บี รถไฟฟ้าเข้าเมืองนะครับผมวันนี้มีป้ายบอกนะครับผมสำหรับการเดินทางนะครับผม อ่ามาเบิ่งตรงนี้อีกรอบนึงนะครับผมมองนี่ก็เป็นมองที่อ่าเป็นที่แพ็คกระเป๋านะครับผม สำหรับแพ็คแพ็คกระเป๋าเดี๋ยวเราจะย่างไปเบิ่งมองอ่า ที่เช็คเที่ยวบินนะครับผม เช็คเที่ยวบินนะครับ อ่ามาตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเขียนบอกว่าเที่ยวบินขาขาออกนะครับผมเราก็มาเช็คตรงดูตรงนี้นะครับผม อ่าเช็คมันจะมีตารางบอกนะครับผมบินในไทยในหรือว่าไปต่างประเทศก็มีนะครับผม อ่าเราเดินมาเข้ามาทางนี้ก็จะมีธนาคารนะครับผม K-Bank นะครับผมให้ ให้แลกแบงค์หรือว่า กดเงินนะครับผม ก็จะมีร้านกาแฟครับผมอยู่ด้านบนนะครับผม อันนี้เป็น B นะครับผมบางนี้ก็เป็นพื้นที่ตรวจ บัตรผู้โดยสารนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะพาชมบรรยากาศรอบๆอีกรอบหนึ่งนะครับผมนี่เป็นเทื่อแรกเลยนะครับผมที่มาสนามบินสุวรรณภูมินะครับผม เดี๋ยว ตอนนี้เป็นมาเช็คเที่ยวบินนะครับผมที่เข้าไปมันก็จะมีหมองให้เข้านั่งพักนะครับผม นั่งรอนะครับ ตอนนี้เพื่อน เพื่อนที่ผมมาส่งเพื่อนไปเช็คอินนะครับผมเช็คอินยังไม่เสร็จนะครับผมเท่ากับ ใส่เวลาตรงนี้นะครับผมย่างพาเพื่อนๆเบิ้งนะครับ บรรยากาศใน สุวรรณภูมินะครับผม โอ้ผู้โดยสารหลายเดินทางหลายครับผมเดินทางไปต่างประเทศนะครับผมนี่นะครับผมเป็นจุดเช็คอินนะครับผม ไปต่างประเทศนะครับ คนเยอะมากนะครับผม อ่าสำหรับทางด้านนี้ก็จะมีเที่ยวบินขาออกให้เราเช็คเที่ยวบินด้วยเหมือนกันนะครับผมจะมียาวไปถึงนู่นเลยครับ ถึง G ถึง J นะครับผมยาวไปนู่นเลยครับ แต่เราไม่ได้เดินไปนะครับผมเราจะอยู่บริเวณนี้นะฮะ นี่ครับผมข้างหน้าผมเป็นที่ที่ตรวจตั๋วนะครับผมตรวจตั๋วโดยสารนะครับผมหรือว่าเช็คอินนะครับผม โอเคครับท่านไหนที่ชมคลิปของที่นี่วิถีชุมชนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามให้ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางเพจและทางช่อง YouTube นะครับผม มันนอกเขากุ้งเอ้ยพี่น้องเอ้ยเพิ่งมาสนามบินเทื่อแรกนะครับผม คนหลายครับ นี่มีแต่บินไปต่างประเทศนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาเดินชม รอบๆสนามบินอีกรอบหนึ่งนะครับผม แต่เพราะว่าทางนั้นยังไม่ได้ไปนะครับผมเดี๋ยวเราเราเดิน เดินชมดูก่อนนะครับผม อ่าจังไดก็ได้มาแล้วนะครับผม ได้มาแล้วก็ต้องถ่ายมันเบิด เราจะเดินไปทางช่อง G นะครับผมช่อง G ช่อง J ช่อง L นะครับ L N นะครับผม ผู้โดยสารเยอะมากครับผมวันนี้วันจันทร์นะครับผม โอ้เดินทางหลายแห่งนะครับผม เดี๋ยวจะพาเดินไปถึง J ถึง L นะครับผม มันก็จะมีอ่ามีช่อง เป็นเที่ยวบินขาออกนะครับผม แล้วก็เดินมา H J J นะครับผมชั้น J เอ่อช่อง J ช่อง L นะครับ จนถึงช่อง N นะครับผม เดี๋ยวเรายางชมบรรยากาศเรื่อยๆนะครับผม พร้อมๆกันนะครับผม ผมก็บ่เคยบินจักเทื่อนะครับผมในประเทศไทยก็บ่เคยบินนะครับผมบินไปต่างประเทศก็บ่เคยบินแต่ว่ามื้อนี้ มีโอกาสได้มาส่งวัวก็เลยอยากสิถ่าย อ่าเก็บไว้เบิ่งนะครับผม ถ่ายพี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนำนะครับ โอ้ ใหญ่มากนะครับผมสุวรรณภูมินะครับผม สวย สวยมากนะครับผม คนหลายหลายพี่น้องครับผม เดี๋ยวไปถึงจนสุดเอ่อ N นะครับ S นะครับ ใหญ่ครับนะครับผม บ่จักไปไสแหน่แต่ละมื้อ บินนะครับต่างประเทศก็มีคนไทยก็มี อันนี้ช่อง N กว้างใหญ่มากนะครับผม อันนี้ก็เป็นทางเข้าที่เขามาจอดบางเสานะครับผมเขาจอดแล้วก็เข้ามานี่ นะครับ โอ้ จากช่อง B จนถึง Q S จนถึง S นะครับผม อันนี้มีแต่ต่างประเทศนะ เอ้ย R S O S Q ว่าข้างหน้า โอเคครับตอนนี้ที่รับชมที่นี่วิถีชุมชนก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับทุกการรับชมและการติดตามนะครับทุกการติดตามนะครับผม <laughs> มาถึง U S U โอ้ยแนบตัว U เป็นตัว Q ครับพี่น้อง สิ้นสุดอยู่ที่ U โอ้ ดับเบิลยู ก็มีป่ะทางคน ทางนี้ก็จะมีร้านกาแฟด้วยนะ ร้านกาแฟร้านขนมปังนะครับผม อ่าเขาเดินมาหอดช่องสิบนะครับจนมาหอดช่องสุดท้ายนะครับผม ช่อง U นะครับผม อ่านี่สิมี ร้านขนมปังร้านกาแฟนะครับผมเดี๋ยวเขาเดินกลับไป ที่เขาเขามานะครับผมไปล่อเพื่อนนะครับผมเพื่อ อ่าเพื่อเช็คอินเสร็จนะครับเดี๋ยวเขาก็ค่อยที่เดินทางกลับ ที่ทำงานนะครับผม เดี๋ยวเดินกลับไปให้ชมบรรยากาศอีกรอบนึงนะครับผม เป็นวันจันทร์นะครับในวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบ นะครับผมพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมคน หลายแห่งนะครับผม เอ่อเดี๋ยวมามาส่งเพื่อนนะครับผมแต่ว่าโอกาสจะได้บินยังไม่เคยได้บินจักเทื่อนะครับพี่น้องครับผมแต่ในประเทศไทยก็ยังไม่ได้ขึ้นนะครับ เดี๋ยวพาเดินกลับไปที่เฮา เดี๋ยวเราไปรอเพื่อนเฮาหม่องหม่องเก่านะครับผม ขนของไปใส่หลายครั้งเลยครับผม เอ่อสำหรับเฮาเฮาเฮาบ่ได้บินนะครับผมเฮาบ่ได้บินเฮาบ่สามารถที่เข้าไปได้นะครับผมเป็นการแต่คนที่แบบเป็นผู้โดยสารนะครับเข้าไป เช็คอินนะครับผมเพื่อเดินทางนะครับ เนี่ยครับเพิ่นเข้าไปเช็คอินนะครับผม ต้องมามาฮอดสนามบินก่อนสามชั่วโมงนะครับเด้อ ต้องเดินทางมาล่วงหน้าสามชั่วโมงนะครับผมค่อยมาเช็คอินแล้วก็ รอรอขึ้นเครื่องนะครับ โอ้ เดี๋ยวเขา อยากจะบอกว่ามุมนี้งามแฮงนะครับผม เนี่ย สวยนะครับผม พระเจ้าเดินทางครับ โอ้ เอส เอฟ โอ้ไกลเติบนะครับผม โอเคครับตอนไหนที่เคยบินก็น่าจะหูนะครับผม สำหรับการเดินทางก็ถ้าผู้ใดบินก็ขอให้เดินทางโดยความปลอดภัยนะครับผม โอ้มาถึงหม่องเก่า มีนะครับผมบริการหยอดน้ำน้ำดื่มอยากหิวกินได้ครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้คงสิพอเพียงส่ำนี้นะครับผมไว้พบพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆผมสำหรับการรับชมและติดตามนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ